สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ไพรจะพามารู้จักกับ Philodendron goeldii นะคะ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฟิโลปลาหมึกนะคะ บางที่ก็เรียกว่า Philodendron หนวดปลาหมึกค่ะ ค่ะลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของ Philodendron goeldii นะคะ Philodendron goeldii หรือฟิโลปลาหมึกมีลักษณะเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปี มีภาวะอิงอาศัย ลำต้นทรงกระบอกนะคะ แล้วก็มีสีเขียวขนาดเล็กนะคะ ลักษณะใบเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียน ใบเว้าลึกจนถึงเส้นกลาง ใบคล้ายใบประกอบ แปดถึงเก้า แฉก และแต่ละแฉกปลายแหลม โคนสอบ ขอบเรียบ แผ่นใบค่อนข้างหนา เรียบ สีเขียวเข้ม เส้นกลางใบเห็นชัดเจน
อันนี้เป็นตา เป็นตาของเขานะคะ ตาที่จะเกิดกิ่งใหม่นะคะ ก็จะออกมาตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะยาวขึ้น เราก็สามารถที่จะตัดขยายได้นะคะ ถ้ากิ่งออกมาแล้วนะคะ ประมาณ เอ่อ ห้าสิบเซนนะคะ อันนี้ไพร ตัดออกมาเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์นะคะ
ก้านใบรูปทรงเกือบกลม ด้านล่างกลมมน ด้านบนเป็นเหลี่ยม ยาว ยี่สิบถึงยี่สิบหกจุดห้า เซนติเมตร
ลักษณะของดินนะคะก็
สีเขียวและมีปลอกหุ้มยอดสีเขียว
จะชอบลักษณะดินที่โปร่งนะคะ ไม่ควรที่จะแน่นเกินไปนะคะ เพราะว่าน้ำ ที่เรารดลงไปนะคะ จะทำให้รากของเขาเน่าได้นะคะ
เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะมีดอก ซึ่งดอกจะมีลักษณะเป็นช่อ แบบช่อเชิงลดมีกาบ Philodendron goeldii หรือฟิโลปลาหมึก จะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาใต้และแถบบราซิล การปลูกควรใช้ดินร่วน ต้องการน้ำปริมาณปานกลาง และแสงแดดรำไร ส่วนการขยายพันธุ์ จะขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด การตอน หรือการปักชำยอด
เป็นลักษณะของ กิ่งพันธุ์นะคะ ที่เจริญเติบโตออกมาจากท่อนนะคะ ท่อนก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ
Philodendron goeldii หรือฟิโลปลาหมึก จะนิยมนำมาปลูกเป็นไม้กระถาง
ท่อน
วางประดับอาคารบ้านเรือน
ลักษณะ
ปลูกประดับ
ที่จะใหญ่
และจัดสวน ตกแต่งภายใน
มีน้ำหนักมาก ส่วนลำต้นของ Philodendron goeldii นะคะ ของเขาจะค่อนข้างที่จะ มี กิ่งเรียวนะคะ กลมเรียวนะคะ
และรวมถึงลักษณะของใบที่สวยงาม
แล้วก็
เรียบ ลื่น เป็นเงา จึงนิยมนำมาเป็นไม้ตัดใบเพื่อตกแต่ง
ห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบแล้วนะคะ
และโชว์ใบ
ใบ
ในงานพิธีต่างๆ
ก็จะ
หรือแม้กระทั่งการจัดช่อดอกไม้
เรียบลื่น แล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ Philodendron goeldii ลักษณะเด่นก็จะอยู่ที่ใบนะคะ ใบเขาจะสวยและลักษณะคล้ายๆกับวงกลมนะคะ แล้วก็ จะมีความมันลื่นนะคะ เงา ลักษณะด้อยนะคะก็คือ ต้นของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็เขาต้องการพื้นที่ที่จำนวนมากนะคะ พื้นที่ในการเจริญเติบโต เพราะว่าเขาจะมีกิ่งพันธุ์ที่ใหญ่และก็ยาว แล้วเขาก็จะแตกกิ่งออกมาเยอะแยะนะคะ ซึ่งถ้าใครเลี้ยงก็
ค่ะนอกจากคุณสมบัติต่างๆที่กล่าวมาแล้ว
ต้องมีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะ
Philodendron goeldii ยังเป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งนะคะ
นะคะ ส่วน
ที่สามารถฟอกอากาศได้
ลักษณะของ
และมีความสวยงาม
ส่วนความต้องการของแสง
ราคาก็ยังค่อนข้างแพงและเป็นไม้หายากนะคะ
คล้ายกันกับมอนสเตอร่านะคะ ก็คืออยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แสงนะคะ ที่ต้องการใน
ค่ะเมื่อเห็นลักษณะแล้วและรวมถึงประโยชน์แล้ว ก็ลองหามาปลูกกันดูนะคะ
แต่
เลี้ยงไว้ในบ้านแล้วก็จัดตามอาคารบ้านเรือนนะคะ
ไม่ชอบ ก็ชอบร่มแต่ว่าต้องอยู่ที่แดด
และก็ช่วยฟอกอากาศด้วยนะคะ ค่ะ ฟิโลปลาหมึก Philodendron goeldii นะคะ ก็ยังจัดเป็นไม้ที่หายากอยู่นะคะ ถ้าหากจะ คิดทำธุรกิจหรือจะสร้างหรือขยายพันธุ์นะคะ ก็ลองพิจารณา Philodendron goeldii ดูนะคะ